สวัสดีครับ เกษตรกรครับพี่น้องครับ พี่น้องป้องปายบ้านเฮานะครับ ข้าวก็พอเกี่ยวแล้วครับ เขียวนี่คือเขียวน้ำซื่อๆ เด้พี่น้อง ใบหวีเขียวน้ำซื่อๆ ครับ แต่ว่าฮวงข้าวนี่สุกคักแล้วครับ พอเกี่ยวแล้วนะครับ มาญาดข้าวออกจากน้ำพุ้นนะ น้ำไคอยู่ว่ามันอยู่สูงกว่าหมู่นะครับ พี่น้อง ก็ได้จ้างรถแมคโครเขาเจ้าครับพี่น้อง มาเอานากั้นไว้นะครับ กั้นแล้วก็สิสูบน้ำออกนะครับ กั้นแล้วก็สิสูบน้ำออก ซั่นเด้พี่น้อง กั้นแล้วก็สิสูบน้ำออก เพราะว่าหยัง เพราะว่าคันบ่สูบออกก็รถเกี่ยวก็ลงบ่ได้พี่น้อง โอ้ โซนพุ้นครับ หม่องพักนี่ต่ำกว่าหมู่ ต่ำกว่าหมู่ กั้นนี่มานี่ก็พอได้เทียนน้ำออก เทียนน้ำออกได้ก็สบายเนาะ อันเทียนน้ำออกแล้วก็พอได้เกี่ยวนะครับ มันต่ำ ก็คาดว่าสูบน้ำจักมื้อสองมื้อ อันสูบอีหลีก็ประมาณมื้อเดียวพี่น้องครับ อันสูบ 24 ชั่วโมงมื้อเดียวหมด น้ำมันบ่หลาย มันอยู่สูงอยู่แล้ว สูบพอรถเกี่ยวมันลงได้เนาะ เอา ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ สิเฮ็ดจั่งใดได้ ในเมื่อมันธรรมชาติเนาะพี่น้อง ธรรมชาติมันเป็นจั่งซี้ก็ปรับแต่งซอยแก้กันไป เอ้า บ่เจ็บบ่จน มันญาดข้าวออกจากน้ำ เอ้า มื้อนี้ก็ซอยกันไปพี่น้อง บ่เจ็บบ่จนสู่ผู้สู่คน เป็นกำลังแรงยงแรงใจให้กันพี่น้องครับ อันนี้ก็ให้เขาเจ้ามากั้นให้ครับ อันนี้เหมานะครับ จากหั้นมานี่นะครับ จากโค้งพุ้นนี่ พี่น้องสิเห็นบ่ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งพุ้นพี่น้อง จากโค้งพุ้น พุ้นครับ ยับไปอีกพุ้น หม่องมุมนั่นครับ ยาวมานี่ มานี่ มานี่ มานี่ครับ ก็สิกั้นขึ้นมานี่ พอได้เทียนน้ำออกนะครับ อันนี้เหมากันนะครับ คิดนำเพิ่นเอานำ 4,000 บาท พี่น้อง กับแมคโคร 4,000 บาท มันหลายมันหน่อยก็สิได้จ่ายตัวครับ แนวมันนั่นเฮ็ดเองบ่ได้ไหม แม่นบ่พี่น้อง แนวมันเฮ็ดเองบ่ได้ไหม สิเฮ็ดจั่งใด แนวมันเฮ็ดเองบ่ได้ก็สิได้จ่ายตัว เที่ยวหน้ายังว่ากันใหม่ ฤดูแล้งครับ จัดเต็มแท้แน่นอน รอบนี้นี่ ได้ส่ำนี้แหละ เอา ได้ส่ำใดก็เอา พอได้ทาปากทาท้องไปนะ เอา บ่เจ็บบ่จนครับพี่น้องครับ สู่ผู้สู่คนครับ